สวัสดีนะครับ <coughs> ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตั้มหกล้อดั้มซิ่งสุรินทร์ Channel นะครับ พายุเข้า เสียเกมเพิ่งมาถึงวันนี้ ไปนอนไหนก็ไม่รู้เมื่อคืน อ่ะครับเดี๋ยวไปบ้านเสียหนุ่ยแล้วกัน โอ้เปิดให้ยัง ปิดแน่โอ้
ฮัลโหล บ่บ่แห้งดอก
ถ่วมไปซื้อ
เฮ็ดได้ก็กลับ ก็สิไปกินข้าว
อ่ะบอกภรรเมียถ้าทำกับข้าวอร่อยอร่อยรอเลยนะ
บ้าน เออ กลับบ้านแล้ว
เบิกเบิกเบิกเงินกลับบ้านเด้อ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปบ้านหนองยาคากัน ฝนตกเป็นเหตุนะครับ
พูดมันแกล้งปังเลย
เสียเกมมาถึงไปนอนไหนก็ไม่รู้เมื่อคืน
พูดไหม ญี่ปุ่นแกล้งปังเลย ดีนะพาออกมาเมื่อคืนตอนที่จอดนอนอยู่นั่นนะเบิ่งรถ
อ่ะ
อยากกินดินหมกโลก
บรรยากาศฟ้ารังฝนย่อม สดใสเสมอสดใสแต่ทำอะไรไม่ได้นะ ตอนนี้เราก็เข้าไปหากินข้าวกันก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง อือฮึ
น้ำท่วมบ่มึงนี่วะ
เอาฝนตกแน่ตลอดทั้งวัน
เฮ้ย มันนี่คือตกแห้ง ฮะ
ลมมันพัดมา
เอ้า
กองดินตั้งแต่วัง อันนั้นทีนี่
บ่อุ้ยน้ำท่วมไปได้บ่นี่ ฮะ
หวยแม่นอยู่บ่วะ เออมันเลิกเตะไปหน่อยมึงนี่ ได้อยู่ดอก
เนี่ยรถเก๋งมา
โอ้บ้านกระดานใช่ป่ะ ฝนตกน้ำท่วมแม่บ้านเสียหนุ่ยเด้ครับเนี่ย ลุงดูน้ำท่วมทาง ขออภัยกับฮัก
ต้นไม้นะร่มครับขออภัยนะ น้ำท่วมทาง
โอ้บ้านหลังนี้ กันฝนอยู่เนาะ ฝนสาดเสร็จเลย
นี่มันของแท้
เนี่ยอันนี้น้ำหลากนะครับน้ำป่าไหลหลาก นี่ น้ำป่าไหลหลาก
เรือลงน้องสตาวเบิด
โอ้มันก็ดีแล้ว
ดีอยู่มันสิลงน้องสตาวบ่พอว่างสูงปานนั้น
เต็มไห้เต็มหน้าหมดแล้วเต็มหมดแล้วโอ้ น้ำป่าไหลหลากนะครับตอนนี้ พายุเข้าวันที่สิบแปดวันนี้วันที่เท่าไหร่นะฮะ
เก่า
สิบแปดนะครับ
แม่นบ่
สิบแปดถึงยี่สิบ พายุ
หนึ่งสิบแปด เขาตีเขาเที่ยงคืน ตกแห้งวังหกโมงเช้า
เมื่อคืนนี้ก็จอดรถข้างในบ่อนะครับ สองคันฝนตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กออกมาเลย เออไม่ใช่สิล้างรถที่ <laughs> น้ำน้ำปีปีนั่นยาวล้าง ปั้นจอบเมียเถอะเนาะขี่รถแม่ เขาไก่จะหอดเอาคอยลงคอยลงเดี๋ยว
โอ้น้ำมันสิสาดใส่เขาโอ้ โหเบิ่งตัวนี้แหม
โอ้สาเหตุอันนี้วูน้ำไหลอย่างแห้งเลยครับ
เบิ่ง
หวานแหเลยแล้วกันเป็นไอ เป็นน้ำมูลไหลนี่หวานแหเลย
โอ้มาจะใส่ปลายางบ่ข้างในนี่ ทางน้ำข้างใน เป็นคลองฟังคุณ
เจ้านี่มันต้องเฮ็ดบ้านให้มันสูงกว่าถนนเนาะ เนาะ
เมื่อกี้ตอนมันท่านนี่ทาง มีทางดำนี่
โอ้น้ำลงหน้าทั้งพี่ทั้งพี่ท่วมหมดแล้ววะกูว่า
เป็นคลองเลย
พูดไหม
โอ้ยสู่ทางผีบ่ได้แม่นอึงนี่สิปะโทเหรอวะแถวนี้
ลงไว้เนี่ย
เออน้ำมันลงไปนี่
เป็ดตีนั่นวะ
อืมถึงใจเลยเป็ดเลย
เป็ดเล่นน้ำแล้ว
เขาได้บ่น้อ เคยเอาแต่หกล้อเขากับบ่เคยขี่เขาเสีย
โอ้เคยขับแต่หกล้อเข้านะเซียนหนุ่ย กระบะเพิ่งเคยเข้า เออเมียผู้ใดเล่นน้ำฝน
ขึ้นได้บ่น้อวะท่านนี่ จอด
อย่างนั้น
อึง
ปลาปลาชิง โอ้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  เอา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 
อืมลงหลุม
ตอนนี้เราก็ถึงพิกัดแล้วบ้านหนองย่าครา เอออำเภอสระเคนดง ยังอัน อ่าครับเจโยเล่นน้ำฝนไม่เคยเจอน้ำฝน จับปลาด้วย ไม่เป็นปลาเขาขังไว้มันรุดมากเถอะ
เฮ้ย หูแล้ว เอาไปปิกบ่ แล้วมันกินสามคนพอดี นี่เดี๋ยวไอโอดิ
เนี่ยนะครับเดี๋ยวเจอกันใน YouTube แล้วกันนะครับ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ อ่ะ เติมน้ำมันกลับบ้านนะครับ รถไม่มีน้ำมัน วันที่เฮาฮักกัน
เกมด้วยมีทาง
ฮะ
ไอเกมด้วยมีทาง
เอาเนี่ย ลงไป ทำไมมัน ช็อตไปเลยทีนี้ ที่พายไงเขาอ่ะ
ก็น่า
เอาเปิดหูอะไรนี่
นะ
เปิดหูเลย อ่ะ นี่ครับ มายังไม่ทันได้วิ่งดินเลย กลับบ้านอีกแล้ว เสียเกมบอก เสียเกมบอกว่ากลับ มาถึงกินข้าวเสร็จแล้วกลับบ้าน ไปนอนกอดแฟนเหมือนเดิม เสียหน่วย หลักน้ำมันพอเตะ <laughs> เสียหน่วยขโมยน้ำมันพ่อนะครับจะเอาไปเที่ยว นี่ ถ้าไม่ออกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ถ้าไม่ออกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่ เสร็จแน่นอนนะครับออกไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน โอ้มีระบบต่ออีกด้วยครับ อันนี้ระบบประยุกต์ <laughs> แน่ไปเสริม ตุ๊กตามิชลิน ครับ โอ้เสริม แน่มีไฟเลี้ยวมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้โหมาตรฐาน แน่ไอเดียดีด้วยนี่